สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำหมูกรอบนะคะ แขนงหมูกรอบค่ะ หมูกรอบเราทำเองนะคะ กรอบนอกนุ่มในฉ่ำๆนี่ค่ะ ส่วนผสมก็มีพริกกระเทียมโขลกค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับผัดค่ะ ตั้งกระทะค่ะ พอร้อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ นิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะมาก พอน้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมโขลกลงไปค่ะ ผัดให้หอมค่ะ พอหอมก็ปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตอนนี้เปิดไฟแรงเลยนะคะ เราจะให้กระทะร้อนๆค่ะ จากนั้นใส่แขนงลงไปค่ะ ใส่น้ำสต๊อกนิดหน่อยค่ะ หรือไม่ก็น้ำเปล่าก็ได้นะคะ พอผักเริ่มสุกเริ่มสลด ใส่หมูกรอบค่ะ ชิมดูรสชาติถ้าเกิดพอดีแล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ ถ้ารสชาติพอดีละอร่อยละก็เรียบร้อยนะคะ ก็จัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แขนงหมูกรอบของเราค่ะ หมูกรอบเน้นๆเลยนะคะ แขนงเขียวอ่อนเนี่ยนะคะ ผัดยังไงให้เขียวค่ะ ต้องใช้ไฟแรงๆนะคะ แล้วก็หมูกรอบใส่ที่หลังค่ะ เพราะของหมูกรอบของเรากรอบสุกอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้ไม่ไม่เหนียวเนาะ ถ้าเกิดใส่ทีหลังอะคลุกคลุกคลุกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ